ครึ่งเอง
บริการการบันทึกเสียงบันทึกของฉัน เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี สาม
แล้วแต่วันเนาะ
Say hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแบบหวัดๆ และก็มาแบบสั้นๆนะคะ วันนี้กำลังจะบอกว่ามีเสียง Google หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนาม Speech Services by Google นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็มีเสียงใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งของแนนตอนนี้เป็นแล้วนะคะสำหรับเครื่องของเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย ก็ยังไม่เป็นกัน เนี่ยแหละค่ะ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี้ก็คือ เพื่อนๆของแนน ตอนนี้แนนอยู่กับเพื่อนๆ เขาก็ใช้เสียงนี้กันหมดแล้วค่ะ เนื่องจากว่าแนนลงให้เมื่อ สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะนะ เนี่ยค่ะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าฟังใกล้ๆก็จะเป็น
สำเร็จแล้วปุ่มหยุด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่ะอย่างนี้นะคะ ถ้าแนนลองออกมาหน้าหลัก
หน้าหลัก หน้าแรก หน้าที่หนึ่งจากสามหน้าเริ่มต้น
อย่างเงี้ยค่ะเสียงมันจะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อืม แล้วแต่คนชอบนะ
อะไร
ว่ามันจะอ่านดีหรือว่า
น้ำยาถูพื้นแล้วทำหก
ไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ
ฝาหล่นหายด้วย
แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือ
อยู่กลิ่นอะไร
แป้นพิมพ์ เวลาพิมพ์เนี่ย มันจะชัดเหมือนเสียงของ Google เสียงเก่าเลยนะคะ ซึ่งแล้วแต่คนชอบว่า จะเป็นประมาณไหน แต่ก็ถือว่ายังมีความหน่วงอยู่นะ ข้อเสียของมัน มันมีความหน่วงอยู่ก็คือว่าตรงแอป Messenger หรือแอปอะไรก็ตามแต่ถ้าอยากให้มันอ่านยาวๆ คือต้องรอมัน อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมา
ล่าสุด
รีวิวแบบ
ตัวบันทึกเสียงแบบง่ายระดับ
สั
ตัวบันทึกเสียงแบบง่ายระดับโปร
้นๆง่ายๆ แล้วกันนะคะ
สำเร็จแล้ว
ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ